มะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในมะเร็งโดยทั่วไปแล้วเวลาเราเจอเนี่ยมักจะสายไป นะครับเพราะว่าในขั้นศูนย์นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการอาการจะเกิดขึ้นเมื่อสามและสี่โดยเฉพาะถ้าเราอยู่ขั้นสี่แล้วมิฉะนั้นเนี่ย คนที่ป่วยด้วยมะเร็งลำไส้ส่วนใหญ่ที่ตรวจเจอนะจะอยู่ขั้นสามและก็ขั้นสี่นะครับ ซึ่งถ้าอยู่ขั้นสี่เนี่ยก็รักษายากมากๆแล้วนะครับแล้วก็สิทธิ์ในการแบบว่าเขาเรียกว่ามีชีวิตยืนยาวก็โดนตัดทอนไปนะมิฉะนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในมะเร็งที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ไม่ค่อยรู้ตัวบางทีเนี่ยคนเป็นมะเร็งลำไส้หรือกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นเวลาสิบ สิบปีแล้วนะมันถึงจะเป็นขั้นสี่นะครับพวกนี้ใช้เวลายาวนานมากในการไปถึงขั้นท้ายๆนะแต่ว่าเหมือนที่บอกว่าขั้นต้นๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีอาการเลย นะ ข้อสังเกตที่เราจะมีพอได้นะพอได้นะครับอ่าเพราะด้วยว่าความเสี่ยงสองอันดับแรกที่ทำให้คนเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารและก็มะเร็งลำไส้นะครับก็คืออันดับหนึ่งเลยพันธุกรรม ถ้าคุณมีพันธุกรรมปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องนะครับมีมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะอยู่อันดับหนึ่งคุณต้องตรวจอย่างละเอียดนะครับตั้งแต่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไปนะอันดับสองคือถ้าคุณไม่กินกากใยอาหารเพียงพอ บวกกับคุณเป็นโรคท้องผูก นะครับการที่กินอาหารมีเส้นใยน้อยอันดับหนึ่งเลยลำไส้สกปรก อันดับสองการขับถ่ายไม่เต็มที่ไม่ปกติ ไม่เอาสารพิษสารเคมีไม่เอาสิ่งตกค้างออกมาในร่างกายนะหลังจากยี่สิบสี่ชั่วโมงพอพวกนั้นมันตกค้างปุ๊บมันกลายเป็นสารพิษที่ตีกลับเข้าไปสู่เนื้อเยื่อตีกลับไปสู่กระแสเลือดด้วยนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยเสื่อมโทรมแล้วก็แน่นอนเป็นโรคได้ง่ายนะรวมทั้งโรคมะเร็งด้วยนะครับ ถ้าคุณท้องผูกเป็นประจำ อันดับหนึ่งคุณเสี่ยงกับโรคเยอะมากนะครับรวมทั้งโรคมะเร็งลำไส้ด้วยอันดับสองถ้าคุณท้องผูกสลับกับ ท้องเสีย นะท้องร่วงเป็นประจำหรือบ่อยๆกินอะไรนิดนึงกินอะไรผิดนิดนึงเดี๋ยวก็ท้องผูกเดี๋ยวท้องท้องเสียนะครับเกิดอาการเขาเรียกว่าทางเดินอาหารนะเหมือนกับที่ผมบอกว่าเหมือนกับโรคกรดไหลย้อนแล้วก็กระเพาะอาหารเริ่มต้นแม้กระทั่งโรคกระเพาะอาหารแผลในกระเพาะอาหารสามารถทำให้แผลนั้นนะกลายเป็นเชื้อมะเร็งในขั้นต่อไปได้ด้วยนะครับเนี่ยนะถ้าคุณมีอาการ จุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อยโรคกระเพาะอาหารกรดไหลย้อน มีความเสี่ยงแล้วเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะอาหารนะครับถ้าคุณถ่ายอุจจาระมานะ อุจจาระเป็นสีเข้มมากๆนะเกือบดำเขาเรียกทาร์มีความสันนิษฐานว่ามีเลือดออกในลำไส้ นะแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นก้อนมะเร็งหรืออะไรเนี่ยที่อยู่ตอนท้ายๆของลำไส้ใหญ่เนี่ยคุณก็จะถ่ายออกมาเป็นเขาเรียกเลือดสดมากขึ้นนะการที่เลือดออกตอนถ่ายหรือว่าปะปนมากับอุจจาระเป็นสิ่งที่ ต้องระวังมากๆนะครับ อีกอันนึงนะ อะไรที่ก็แล้วแต่ที่รู้รู้สึกว่ามันผิดปกติ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าการย่อยและก็การดูดซึมนะบางคนกินอาหารเยอะมากนะครับแต่น้ำหนักตัวลด นะกินอาหารเยอะมากน้ำหนักตัวลดหรือกินอาหารน้อยมากแต่น้ำหนักตัวเพิ่ม นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันรู้สึกไม่ไม่สมดุลนะตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งหรือว่าข้อสังเกตหนึ่งที่คุณอาจจะมีก้อนเนื้อหรือว่าความผิดปกติเกี่ยวกับกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ด้วย